ครับวันนี้ทำพระทันใจ ยี่สิบแปด องค์นะฮะ ตื่นมาตีสองกว่าทำเป็นปางของพุทธชินราชนะครับ ถ้าเราจะทำเนี่ย จะต้องเอาดิน เอา เอาทราย เอาหินข้างในบีบออกให้หมด ให้เหลือแต่ดินเปล่าๆนะฮะ เวลาตกแต่งมันจะได้ง่าย ถ้ามันมีหินมีทรายผสมอยู่มันจะตกแต่งยากนะครับ ครับ แล้วก็ผสมสารอะไรเรียบร้อย แล้วก็ทำ วันนี้ก็ตื่นมาตีสองกว่า ก็ทำ ยี่สิบแปด องค์ครับ ออคามาในคามาปันพระราชาเปียดเนาะ ปันพระราชาเปียดแล้วก็มาในเป็นวันอาทิตย์ สาวหาเมษากันนะ ปันเมื่อในก็กาลูกเมื่อในคณะเป็นรูปปางของพระพุทธชินราชกันเนาะ อ๋อ พวกเขาขาดเฮ็ดให้เขาต้องบีบเอาหินเอาทรายอย่างตั้งได้เฮิมเฮิมเฮิมมีอีกกันนะ คือมันเลือดดินในลายกันเนาะ เพราะมันมีหินมีทรายเวลาตกแต่งมามันได้ลำบากมันได้ยากหยาบกันนะ อ๋อ มันได้ตื่นมาตีสองปลาย แต่ว่าพอเขาทำสี่สิบแปดองค์ไอ้สี่สิบเก้าองค์ ร้อยแปดองค์ในหลังเตียงขึ้นเราต้องตื่นเอากันนะ แต่เมื่อในเฮ็ดเศร้าแปดก็เลยตื่น ตื่นลายอินขนาดเนาะ มันอยู่ที่ความเชื่อนะ ว่าถวายพระทันใจแล้วอานิสงส์จะได้ยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ แต่บางท่านเขาบอกว่าทำไมองค์เล็กจัง คือพระพุทธรูปนะ คำว่าพุทธรูป พระพุทธรูปนี่คือจะเล็กจะใหญ่ อานิสงส์เท่ากันครับ อ๋อ บ่เฮาคา อย่างว่า มันปันบุญเจ้าหื้อในการดูพระตั้งใจในขณะเนาะ พระตั้งใจก็ฮู้ว่ามันตั้งใจขนาดให้การเฮ็ดงานอย่างก็ติดตั้งใจเท่านั้นขนาดเนาะ อย่างในไปเรียกขลายพระก็มาพระราเป็นเจ้าอันนั้นในเรียกท่านไพหูไพขิดก็ดีใหญ่ท่านภูเขาก็ดีก็เป็นรูปพระราเป็นเจ้า กุศลมันปั่นกากันขนาดเนาะ